ภาพรวมของราคาทองคำกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณคะ
สวัสดีค่ะคุณยุวดีค่ะ
ภาพรวมของวันแรกสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดทองคำ
เอ่อ สำหรับทองคำอาทิตย์สัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
เรามองว่าโอกาสที่ทองคำจะทะยานขึ้นเนี่ยมี เพราะว่าเออมันมีปัจจัยหลักสองเรื่องคือเรื่องที่กรีกถูกหั่นเครดิต
ค่ะ
ลงมาเหลือ junk bond นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอนด์ของของกรีกเนี่ยก็อาจจะไม่มีค่าเลยอาจจะไม่สามารถจะขยายหรือเพิ่มเพิ่มเอ่อเข้ามาขายเพื่อที่จะเอาเงินเข้ามาในในตลาดได้อีก
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ยูโรอ่อน แต่โดยปกติตั้งแต่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งที่ยูโรอ่อนทองคำก็จะลดตัวลง แต่แต่ครั้งนี้กลับมีการสวนทางกันขึ้นมา
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า ค่าของของยูโรเอ่อนักลงทุนมองว่าตอนนี้ไม่เสถียรนักลงทุนเลยหันมาลงทุนกับทองคำแทนซึ่งถือว่าเป็น safe haven
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่มองว่าอาทิตย์นี้โอกาสที่ทองคำจะเห็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ยมี ถ้าถามในกรอบเนี่ย
ค่ะ
YLG มองไว้ว่ากรอบรับแรกของของทองคำในสัปดาห์นี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็รับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แต่โอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสามร้อย เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ กับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มีภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
ค่ะอืมก็ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นลงที่ถ้ามองไปแล้วก็กรอบก็ค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนนี้เองมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามบ้างคะ
ค่ะด้วย ด้วย ปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือของของอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยโอบามามีมาประกาศว่าเอ่อ เงินทุนสำรองที่เขาเขามีไว้เอ่อไว้เอ่อเพดานของการกู้เนี่ยมีไว้อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม ล้านล้านเหรียญเนี่ย
ค่ะ
กำลังใช้จนจนติดเพดานแล้วอาจจะต้องมีการขยายเพดานเอ่อเอ่อ
อืม
หนี้สาธารณะถ้าสมมติว่าเขาขยายตรงนี้ไม่ได้นั่นหมายถึงว่า
ค่ะ
นโยบายการคลังของทางอเมริกาจะมีปัญหาจะมีแค่นโยบายการเงินของทางทางเฟดเท่านั้นเองที่ยังสามารถขยายได้ต่อเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นมุมมองอีกตัวหนึ่งว่า ทางอเมริกาก็มีปัญหาเรื่องหนี้สาธารณะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามองว่าอเมริกาเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ก็อ่อนยูโรก็อ่อนเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องมองมั่นใจแน่ๆว่าทองคำจะเป็นพระเอกตัวต่อไปที่นักลงทุนจะเข้ามาเอาเงินลงทุนมาลงตรงนี้เราก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะสนับสนุนให้ทองคำสูงขึ้นมีค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออันนี้ละค่ะเป็นเป็นตัวหลักๆแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ครั้งที่สองของอเมริกาซึ่งเขาคาดการณ์ไว้ที่ สองจุดสอง เอ่อครั้งที่แล้วออกมาเอ่อคาดการณ์ไว้
สวัสดีค่ะคุณพวรรณ คุณพวรรณคะยังอยู่ในสายไหมคะ ค่ะช่วงนี้นะคะเกิดสัญญาณขัดข้องนะคะก็ วันนี้ก็คงจะต้องเอ่อไปดูทางด้านของกรอบแนวรับแนวต้านที่คุณพวรรณให้ไว้นะคะโดยกรอบแนวรับแรกค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะแล้วก็ส่วนกรอบความเคลื่อนไหวที่จะสามารถเทขายทำกำไรได้นะคะสำหรับราคาทองคำก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะก็มีปัจจัยต่างๆให้ติดตามโดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจนะคะช่วงวันพฤหัสค่ะก็จะมีการติดตามตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐนะคะ แต่ว่าถ้าในบ้านเรานะคะทองคำในประเทศอัปเดตแล้วราคาวันนี้ขยับขึ้นมาบาทละห้าสิบบาท